กรภัทรคะ
พี่มอสสวัสดีครับผม
โอ้โหเสียงใสนะคะ
ครับขอโทษด้วยครับวันอาทิตย์ไม่ได้เข้ารายการนะครับพอดีติดสัมมนา
เม โอ้ติดสัมมนางานเยอะนะท่านท่านกรภัทรแล้วล่ะ
ครับผม
คุณปินเขาเอาหุ้นตัวนี้มาฝากนะฮะหุ้นมิตรรักบ้านเกิดน้ำตาลบุรีรัมย์โอ้เขาจะพาไปฮ่องกงนะอ่ะคุณกรภัทรพาไปอ่าญี่ปุ่นกับเขาไหมเนี่ย
ครับ จริงๆตัวนี้ดีนะครับเป็นพื้นฐานดีเพราะว่า
เอาดีด้วยเอา คุณดี ค่ะ
ถ้าเราจำกันได้นะเราต้นปีเราเล่นกันแต่ว่าที่ราคาหุ้นมันไม่ค่อย
ค่ะ
perform เท่าไหร่นะเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ราคาน้ำตาลเนี่ยจริงๆมาที่ผมคิดนะแต่ว่ามาช้ากว่าไปประมาณสักเดือนเศษมันทำให้การล็อกราคาขายเนี่ยไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็นักลงทุนหลายๆคนคงจำได้สิ่งที่ผมเคยบอกว่า หุ้นน้ำตาลเนี่ยนะครับช่วงนี้คือจังหวะในการซื้อละจริงๆผมแนะนำให้ซื้อตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาตุลานะครับถ้าจำกันได้เนี่ยตรงนี้จะเป็น
ค่ะ
best price ที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับราคาน้ำตาลเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยสูงกว่าราคาขายนะครับของปี
ค่ะ
สองพันสิบหก นะครับ
ค่ะ
ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าหุ้นน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
ครึ่งปีแรกของปีหน้าเนี่ยกำไรจะดีนะครับก็เป็น soft comp ที่น่าสนใจก็ทยอยซื้อสะสมกันนะครับ
อืมอ่ะ รา ราคาเท่าไหร่นะที่เคยให้ บี อาร์ อาร์ ค่ะ
บี อาร์ สิบหก บาทเอ้ยผมไม่แน่ใจ สิบหกบาทสามสิบ หรือ สิบหกบาทเก้าสิบ ประมาณเนี้ยนะครับ
ตอนนี้ สิบสองบาทแปด upside เยอะนะ สี่ห้าบาท
upside พอสมควรเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงเอ่อ
อืม
สิบหกบาทสามสิบ ครับ
อ๋อได้ได้ข้อมูลจากคุณกรภัทร
ครับผม
backup แล้วอ่ะ
ครับ
ลุย
ในส่วนตัว เค เอส แอล เองก็
ค่ะ
สี่บาท
หุ้นน้ำตาลใช่ไหม
เคเอส แอล นะครับอันนี้พูดถึงกันละสี่บาทสี่สิบ
คุณ ค่ะอ่ะ
นะครับ
อ๋อแนวต้านอ๋อก็จะเต็มมูลค่าโอเค
ครับผมครับ
อ่ะมาเรื่องราวของคุณกรภัทรอัปเดตกันวันนี้ค่ะหุ้นขึ้นมาจริงๆนะคะอ่ะ
ครับ ครับก็ พูดถึง สามประเด็นนะครับเอาประเด็นแรกก่อนสิ่งที่ทุกคนกังวลกันเรื่องเงินไหลออกนะครับก็ต้องบอกว่าก็ยังไหลออกอยู่นะครับแต่เท่าที่เราดูเนี่ยการไหลออกเริ่มชะลอตัวลงนะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นสัญญาณของเม็ดเงินไหลออกจากเอเชียนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
วันละประมาณ พันล้านเหรียญนะครับณปัจจุบันเนี่ยลดระดับลงมานะครับเหลือประมาณร้อยนะครับถึงสองร้อยล้านเหรียญนะครับต่อวัน นั่นหมายความว่าแรงขายต่อหุ้นเอเชียโดยรวมเริ่มบางลงแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยถ้าพูดถึงประเด็นเดิมก็แรงขายเกิดจากอะไรบ้าง
ค่ะ
เป็นช่วง seasonal เขาเขาต้องขายเดือนพฤศจิกายนล็อก profit ปกตินะครับอีกเรื่องหนึ่งก็อ่าหลายคนบอก uncertainty ในเรื่องตัวโดนัลด์ทรัมป์อ่ะก็ว่ากันไปนะครับอันที่สามก็คือบอนด์ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากตัว
ค่ะ
สหรัฐจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับก็สิ่งที่ตลาดกังวลอยู่ก็ทำให้ตัวภาพนะครับของตัวความกังวลต่อภาวะ outflow เป็นตัวกดดันสินทรัพย์เสี่ยงแต่โดยรวมเนี่ยภาพอย่างนี้พอเราเห็นภาพชะลอตัวลงนี้นะครับแล้วก็ดอลลาร์เองเนี่ยเริ่มตื้อๆแถว หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าถึงหนึ่งร้อยสองเนี่ยผมคิดว่า ตลาดตอบรับเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกไปพอสมควรแล้วนะครับจากจุดนี้ไปนะครับตัวตลาดหุ้นเอเชียโดยรวมน่าจะเริ่มมีภาพการฟื้นตัวดีขึ้น
ค่ะ
ประเด็นที่สอง คือเรื่องราคาน้ำมันนะครับคุยกันตลอดเลยว่า
ค่ะขึ้น
สัญญาณรัสเซียนะครับอิหร่านนะครับอิรักสามเจ้านี้ที่เป็นคนที่
อืม
ดู ดูแล้วเหมือนจะ against ในเรื่องการ
อืม
ปรับลดกำลังการผลิตเนี่ยนะครับเริ่มมีสัญญาณเชิงบวกว่าเขาก็มีแนวทางที่จะหารือเพื่อจะลดน้ำกำลังการผลิตเหมือนกันก็ตลาดคาดไว้ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม ล้านบาร์เรลนะครับเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะขึ้นจนถึงการประชุมวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่เป็นทางการ
ราคาทองคำขึ้น
ราคาน้ำมันครับ
อ๋อน้ำมันนะคะโอเคค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นน้ำมันขึ้นเนี่ยหมายความว่า หุ้นเอเชียน่าจะขึ้นนะครับพวกปิโตรเลียมขั้นต้นจะเป็นตัวที่นำตลาดก็เป็นธีมหลักของเราอยู่แล้วนะครับราคาน้ำมันผมมองเดือนนี้เบรนท์เนี่ยประมาณ
อ่า ค่ะ
ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับลอง้จับตาดู
โอ
นะครับแล้วก็ ประเด็นสุดท้ายคือ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับเราคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับเราน่าจะเห็นเงิน
ค่ะ
foreign กลับเข้ามาซื้อนะครับโดยเฉพาะถ้าระยะสั้นเนี่ยมีวันไหนฝรั่งกลับมาซื้อได้เนี่ยผมคิดว่าเซนติเมนต์ตลาดจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นภาพแบบนี้เองตลาดจะขึ้นจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับที่เรามองไว้ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับนักลงทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็คือขึ้นมารอบนี้ถ้าคุณไม่อยากจะ
ค่ะค่ะ
ไปเล่นในช่วงตลาดบางๆในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่ากลางเดือนนี้เฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วแหละเพราะว่าตลาดคาดการณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วนะครับในเรื่องตัว
ค่ะ
Fed Fund Rate Future เนี่ยให้น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเดือนธันวาคม คุณใช้จังหวะในการลดน้ำหนักลงนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่ จะจบรอบนี้แล้วนะครับก็รอขายนะครับทยอยขึ้นมาก็ทยอยลดน้ำหนักไปนะครับส่วนคนที่เป็นนักลงทุนที่มองว่า นี่ตลาดมัน price in ในเรื่องตัวขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปพอสมควรแล้วเราเชื่อคล้ายๆกับเราคือเฟดไม่น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอัตราเร่งนะครับคือขึ้นรอบนี้เนี่ยเราก็จะโฮไปอีกพักหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ตลาดโดยรวมเนี่ยนะครับมันจะเป็นซิกแซกขึ้นได้นะครับแล้วก็จุดของการแรลลี่ในช่วง
อ่า
คิว หนึ่ง ยังน่าจะเกิดขึ้นก็ ให้ถือนะครับหุ้นข้ามปีไปนะครับก็ลองหาธีมหรือว่าหุ้นพื้นฐานดีๆแล้วกันนะครับเพื่อการลงทุนนะครับโอเคกลับมาที่ตลาดวันพรุ่งนี้ก็ คงขึ้นนะครับแนวต้านก็หนึ่งสี่เก้าศูนย์กับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแนวรับ หนึ่งสี่แปดศูนย์ กับ หนึ่งสี่เจ็ดหก นะครับเป็นแนวรับของดัชนีวันพรุ่งนี้ครับ
หนึ่งสี่แปดศูนย์กับหนึ่งสี่เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งสี่เก้าศูนย์
แนวรับ
กับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแนวรับ
โอเค
หนึ่งสี่แปดศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดหก ครับ
ค่ะ ค่ะหมดยัง
หมดแล้วครับภาพตลาดมาดูหุ้นหน่อยนะครับก็เดือนนี้เรามองหุ้นปิโตรเลียมขั้นต้นนะครับปตทสผนะครับก็ขึ้นมานะครับสผมา
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอเค
สามจุดสองห้าแล้วนะครับก็ลุ้นแนวต้านหลักเขาบริเวณแปดสิบสี่นะครับ
ค่ะ
เบรกได้อาจจะไปแถวๆแปดสิบหกนะครับ
แปดสิบสี่ถึงแปดสิบหกนะคะอ่าค่ะ
กรอบนั้น ครับผมแฟร์อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดบาทนะครับเป็นแฟร์ของปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ
พื้นเก้าสิบหกค่ะ
ครับ
โอเค
ก็จุดไม่ควรย่อหลุดนะครับสผขึ้นมาท่านี้เนี่ยก็คือแปดสิบเอ็ดบาทถ้าหลุดก็ ใครหรือ trading ก็ต้องหลบออกมานะครับ
ค่ะ
ปตท.นะครับก็เป็นซิกแซกขึ้นอยู่นะครับแนวต้านก็สามห้าศูนย์กับสามหกศูนย์นะครับแนวรับ สามสี่ศูนย์กับสามสามแปดนะครับ
ไปใหญ่ไปใหญ่เลยนะปตทนะคะสามห้าศูนย์เลยเหรอ
ครับ
โอ้โหเยอะนะ
ก็ถัดมาก็จะเป็นธีม เอ็ม เอส ซี ไอ นะนะครับ ที่เราเน้นมาตลอดก็บี
บี เจ ซี
เจ ซี
ฮะ
ปูนซีเมนต์ไทยนะครับ
อืม
เอ่อ
เอส ซีบี
เอส ซีบี นะครับแล้วก็เคซี
<laughs> จำได้หมด
อี นะครับก็โดยรวมก็ยังเป็นซิกแซกขึ้น
ค่ะ
นะครับ ทั้งหมดนะครับผม
โอเคซิกแซกขึ้นนะพวกนี้ก็ถือไปเรื่อยๆที่คุณกรภัทรตามเนาะ
ครับ ถือไปก็
อ่ะ
จริงๆพอใจตรงไหนจะ take profit ก็ได้นะครับ
อ่าอ่านะ
แต่ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นได้เยอะเนี่ยมันเป็น เอส ซี ซี ปูนซีเมนต์ไทย
ปูนซีเมนต์ไทยนะคะค่ะ
เพราะว่ามันลงมาลึกนะครับ แล้วก็
โอ
เอ็ม เอส ซีไอ
้
เนี่ยเพิ่งมีการ ปรับเพิ่มน้ำหนักของ
ค่ะ
ดัชนีตัวหนึ่งนะครับ เอ็ม เอสซี
ค่ะ
ไอ Minimum Volatility Index นะครับ
ค่ะ
ปูนซีเมนต์ไทยเป็น top buy ของเอเชียนะครับหนึ่งในห้า นะครับ
เจ๋งเจ๋ง
หุ้นที่จะซื้อเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นมันเลยดีดขึ้นมาเมื่อวันก่อนหน้านะครับ ซึ่งผมก็เลือกเป็น top pick ขึ้นมา
ค่ะสี่หกหกขึ้นมา
ปูนซีเมนต์ไทยนะครับ แล้วก็ผมเห็นตัว short sell ของตัวปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยจนถึง ราคาปิดเมื่อวานเนี่ยออกมาประมาณ แปดแสน หุ้นนะครับพี่ม่อนลองนึกภาพดูว่ามันมีออเดอร์ที่เตรียมซื้อเข้ามาในช่วงวันที่ สามสิบ อยู่เนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดราคาหุ้นซิกแซกขึ้นมา มันจะเป็นแรงกดดันนะครับให้คนที่ เอ่อ เอส บี แอลหรือ
ใช่
short sell มาก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม ต้องขาย
จะต้อง cover กลับ
อ่า
เพราะก็ว่ามันจะ rebound ได้
อ่า
ได้เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีโอกาสขึ้นมาแถวๆ
ค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบสอง แนวต้าน แล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง ห้าร้อย มีโอกาสเหมือนกันนะครับ
โอ้โหห้าร้อยเลย
ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าปูนซีเมนต์ไทยลองดูนะครับ น่าจะเป็นกรอบของการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาแล้วนะครับ
ได้ค่ะอ่ะ
ครับ
ตัวใหญ่ขึ้นถ้างั้นตัวซีรีส์ตามไปเลยใช่ไหมฮะ
ซีรีส์ Z ก็เราลองอยู่นะครับ ที่เรา bet long นะนะครับ แล้วก็ขึ้นมาก็ ผ่านแนวต้านแรกนะครับ เก้าสองหนึ่ง ถัดไปก็คือ เก้าสามศูนย์ นะครับ คือจุด เก้าสามศูนย์ เนี่ย เอ่อ มันจะมีแนวต้านถัดไปนะครับ บริเวณ เก้าสามสาม นะครับ ให้ดูสอง step ไปนะครับผม
โอเคอ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเบรกผ่านบริเวณ เก้าสามสาม ขึ้นได้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นโมเมนตัมที่ดีมากๆของตัว Future Series Z ซึ่งอาจจะกลับไปที่เก้าห้าศูนย์
อืม
ได้เหมือนกันนะครับ
โอ้อ่ะคุณพัดมองบูบูล้างผลาญแล้วอ่ะต่อไป
ครับ
อ่ะสองคำละค่ะ
ทองคำนะครับ ก็ เอ่อ จริงๆก็ลงมาใกล้ๆที่เรามองไว้นะครับ บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ จริงๆไม่ถึงนะนะครับ ลงมาที่
อืม
หนึ่งสองศูนย์สาม นะครับ เอ่อ โมเมนตัมแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้าใครคงถือ short อยู่ ให้ดูระดับนะครับ หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเกิดไม่เบรกขึ้นไปเนี่ย ก็เสี่ยงถือ short ต่อได้ แต่ถ้าเบรกขึ้นไปเป็นกลับตัวนะครับ
ค่ะ
ต้องกลับมาเล่น trading long แทนนะครับผม
ค่ะอ่ะ
ครับ
อ่ะวันที่ยี่สิบหกคุณกรภัทรกับคุณเอวินนะคะ
ได้ครับ
อย่าลืมเอาหุ้นมาทำบุญด้วยนะ
ครับ ได้ครับผม
<laughs> ของคุณนะ
ครับ
<laughs> ค่ะอ่ะขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็น